โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของ เรียกว่า Big Scooter สายหล่อก็แล้วกัน นี่ ซี สี่ร้อย จี ที ก็ถือว่าเป็น Big Scooter สายหล่อหรู ที่ใครๆ อ่า รู้สึกว่าต้องการขับขี่มอเตอร์ไซค์สไตล์ยุโรป แบบครบครบ นะครับ ช่วงลากดีมาก นุ่มนวลเลยทีเดียว นะครับสำหรับเซตเดิมๆก็ถือว่านุ่มนวลเลยทีเดียว อ่าดูเต็มๆก่อน สำหรับคันนี้นะครับก็คือโจทย์ก็คือใช้งานในเมืองแล้วก็ต้องการอ่าเครื่องอ่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ รวมไปถึงกล่องท้ายใส่สัมภาระต่างๆนะครับ อย่างแรกก่อนเลยชุด Crash Bar นี่ครับ ตัวชุด Crash Bar ตัวนี้นะครับเป็นงานของ Panther ทำตรงรุ่น นะครับ วัดจากรถตัดให้ตัดให้แบบเข้ารูปตรงรุ่นเลยนะครับ โจทย์ก็คือให้มันเข้ารูปที่สุด แล้วก็ใช้ร่วมกันกับตัวพักเท้าเดิมได้ นี่ฮะ ตัว Crash Bar ของ Panther เนี่ยความแข็งแรงจะอยู่ที่ชิ้นแผ่นพื้นวางเท้าชิ้นนี้ที่เราตัดทั้งชิ้นนะครับให้เป็นแผ่นหนาแผ่นเหล็กหนา แล้ววางอยู่บนแผ่นพื้นวางเท้าเลยนะครับ ตัวเหล็กขาที่เป็นขายึดด้านบนเองก็จะเป็นเหล็กหนา นี่ครับ โอเค นะครับสิ่งสำคัญอีกจุดหนึ่งสำหรับ Crash Bar Panther ก็คือเรื่องของจุดยึด ใต้คางนะครับ จุดยึดใต้คางเราใช้จุดยึดมาตรฐาน นะครับ เป็นจุดยึดจุดเดียวกันกับที่เมืองนอกใช้แล้วก็เป็นจุดยึดของโครงรถ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัว Crash Bar ชุดนี้ถือว่าจะช่วยป้องกัน ชุดสีของรถได้เป็นอย่างดี นี่ครับ อ่าทำให้เข้าเชฟแบบนี้เลย ดูไม่เกะกะ โอเคแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จำเป็นสำหรับการใช้งานในเมืองก็คือตัว ชุดกล่องท้ายนะครับชุดกล่องท้ายตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็น SHAD รุ่น เอช เอส ห้าสิบแปด นะครับเป็น ห้าสิบแปด เอ็กซ์ นะ SHAD ห้าสิบแปด เอ็กซ์ ก็จะเป็นตัวกล่องที่สามารถปรับความสูงขึ้นลงได้สามระดับด้วยกันนะครับแร็คท้ายที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นแร็คท้ายของ SHAD นี่ครับยึดตรงรุ่น นะครับใส่ร่วมกันกับตัวมือจับหรือกันตกเดิมได้เลยแบบนี้ นี่ครับ อ่า ตัวถาดของ SHAD นะครับ ที่อยู่ใต้ล่างก็จะเป็นถาดล็อก ที่ SHAD ให้มา ซึ่งสามารถที่จะยึดกับตัวอ่าขา หรือว่าแหลกท้ายของตัว SHAD ได้ แบบนี้เลย ไม่ต้องดัดแปลงใดๆนะครับ สวมลงไปเลย แบบนี้ โอเคอ่ะดูภายในกันนิดนึง นะครับ ในส่วนของตัวกล่อง ห้าสิบแปด ลิตรนะครับ เขาจะให้กุญแจมาสองดอกนะไขกุญแจ กดปุ่มเข้าไป เอาใหม่ ล็อกก่อนนะครับ ไขกุญแจ กดล็อก กดปุ่มเข้าไป มือจับจะเด้งขึ้นมา เอามือจับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูวิธีการในในคลิปอีกทีก็ได้ <laughs> นะ ไปจะได้ไป remind อีกทีหนึ่งนะฮะ นะครับ เอามือจับสอดเข้าไป เอามือสอดเข้าไป ใต้มือจับแบบนี้นะฮะ มันจะมีสลักอยู่ดูดูข้างล่าง มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ นะครับ ให้เราดันสลักแบบนี้นะครับ ดันสลักนิดนึงมันจะเป็นลักษณะการเปิดกล่อง เปิดฝากล่อง แต่กล่องมันไม่ได้แบบเปิดทันทีนะ เราก็ต้องเอามือเปิดขึ้นอีกนิดนึง ตัวฝาเขาเนี่ยฝา ห้าสิบแปด เอ็กซ์ เขาจะมีน้ำหนักพอสมควรเลยประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับว่าเราใส่ติดตั้งเบาะพิงไปแล้วเรียบร้อยด้านนี้นั้น นะครับ เบาะพิงของ SHAD ห้าสิบแปด จะเป็นสองชิ้น เป็นชิ้นเล็กอยู่ด้านล่าง และก็ชิ้นหนาชิ้นใหญ่ยาวอยู่ด้านบน ดีไซน์จะเข้ากันกับตัวกล่อง แล้วก็ออกแนวหรูสปอร์ตนะครับ เป็นเบาะ คล้ายๆเบาะมอเตอร์ไซค์นะอ่า ตรงรุ่นตรงรุ่น ในส่วนของตัวกล่องนะครับ จะให้สายรัดกันกระแทกมาแบบนี้มาตรฐาน นะครับ แล้วก็ตัวกล่องสามารถที่จะปรับ ลดระดับนะครับ ปรับลงได้แบบนี้อ่าดูด้านข้างดูด้านข้าง มองด้านข้างจะเห็น มองเห็นไหมด้านข้างอ่านะครับ ปรับลง ถ้าผมปรับระดับขึ้นมาระดับสอง นะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่คือระดับที่สอง อ่าถ้าเราปรับขึ้นมาเป็นระดับสูงสุดปึ๊บ นี่คือระดับสูงสุดของเขาห้าสิบแปดลิตรอ่ะเดี๋ยวลูกค้าอยากได้แบบ เอาปรับต่ำสุด ปึ๊บต่ำสุดและล็อก สำคัญนะว่าเวลาเราปรับแล้วต้องล็อกชุดล็อกตลอดเวลานะอ่าชุดล็อกนี่ต้องล็อกด้านในนะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยดูด้านใน ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยตัวตัวสลักตัวนี้ครับถ้าเราไม่ล็อกเนี่ยสลักตัวนี้มันจะไปกระแทกอยู่กับตัวชุดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะปึ๊บต้องล็อกนี้ตลอดเวลาเนี่ย เวลาจะถอดออกจากตัวรถ บิดกุญแจมาที่ตัว release อีกหนึ่งล็อก นะครับเอามือจับซ้ายมือจับที่มือจับไว้แล้วก็ขวาดึงสลักลง ยกขึ้นนิดหน่อยนะครับปึ๊บ อ่าแล้วเราก็หิ้วแบบนี้ นี่ ตัวถาดล็อกที่แชทให้มาจะเป็นถาด เอ็กซ์ แอล นี่ครับ เวลาใส่นะก็ให้สลักตัวเนี้ยนะครับมันเข้าไปที่ล็อกทั้งสาม แบบนี้ อ่ะ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราดึงมือจับจับไว้อย่างนี้ แล้วก็ดึงชุดล็อกตัวนี้ลงมา กดลงนะครับ พร้อมดึงลงมาแล้ว กดตัวกล่องลงหน่อยนึงอ่านะครับปึ๊บ <coughs> อืม นะครับ เสร็จแล้ว <coughs> ทุกครั้งก่อนที่เราจะหมุนกุญแจกลับมา ทุกครั้งเราจะต้องเอาตัวมือจับลง ก่อนเสมอ เพราะถ้าสมมติว่าเราไม่เอามือจับลง เราหมุนกุญแจล็อกก่อน มือจับมันจะลงไม่ได้ แบบนี้ครับ อ่า ปึ๊บ แล้วล็อก แนะนำว่าล็อกกล่องทุกครั้งก่อนออกเดินทางนะครับ ป้องกันการดีดตัวหรือจังหวะที่เราอาจจะขี่ไปขับขี่ไปแล้วตกหลุมนั่นเองนะ โอเค สนนราคาเซตนี้นะครับ ทั้งเซตก็จะมี crash bar นะครับ แล้วก็ตัวแร็คท้ายถาดล็อกตัวกล่องเบาะพิงของ SHAD ห้าสิบแปด เอ็กซ์ นะครับสำหรับใส่ติดตั้งกับรถคันนี้ เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ